เอาเด้อ หนึ่งสองสามสวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M วัน คราวนี้เวลาตอนนี้ เสนอตอน ตำสาดครับผม สาวกรุงเทพตำตำสาดครับ คุณอ่ะ สักหัวสักตำครับคุณอ่ะใส่แว่นพร้อมบ่เห็นหุง <laughs> สอดถึกว่าล่ะสอดเบิ่งเนี่ย สอดเบิ่งสอดถึกว่า
สอดก็เฮ็ดบ่เป็นจักเขาเฮ็ด
กะลองเบิ่ง
มันก็หนาวทั่วกันเบิดเด้อยู่สมุทรสาครก็เย็นเย็นแต่ว่าบ่ถึงกับหนาวดอกพอแต่อากาศ
จ่าใจภาพว่าเบิ่งการตำสาดครับผม ไทยกรุงเทพว่าตำสาดได้เบิ่งครับ
โอ้ก็บ่มีมันแข็ง
พี่
นี่เด้
บ่เอาลองลองลองเออพอดี
มันบ่ยาว
ซุมนี้ยังยาวอีกเด้
เอออันนี้
เออ
โอ้ยจังอันนี้เบิดอะ
ไป
พอดีบ่
พอดีเด้
ได้ได้อยู่นี่ใส่ แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นแม่บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
ก็ลองเบิ่งเผื่อมันเป็น บ่หัดมันสิเคยกล้วยทุกอย่างต้องมีการเริ่มต้น ไม่มีคนไม่ให้โง่มาก่อนฉลาดหรอก ไม่มีคน ฉลาดก่อนโง่มีแต่โง่มาก่อนแล้วค่อยฉลาดทีหลัง
จะอยากหัวเธอเด้อบัด
นี่ล่ะต้องการคลิปเท่านี้ล่ะอันสมบูรณ์สมบูรณ์บ่อยากเอาดอก มันธรรมดา
บ่เป็นผืน
เอาครับเขาไว้แล้วครับเขาไว้แล้วครับเขาไว้แล้วครับ <laughs> เขาไว้แล้วครับ เออเอามาแล้ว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 เออเออว่าไปดิ
สุดละล่าง
ชุดเฮ็ดจังได้บ่นี่มัดติดล่ะบ่นี่
บ่นี่ว่างนี่มันเลยแม่
เอาเอาแค่นี้นะครับนี่สาธิตซื่อๆครับนี่ครับบ่มันมืออาชีพครับเพิ่น หลานผมเป็นลูกหลานผม ขอบคุณเพิ่นครับนี่ฟื้มครับนี่ สองสามอันครับผม เป็นการทอเสื่อทอสาดแบบโบราณครับตำสาดตำเสื่อครับ แค่นี้นะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ